กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าพี่น้องพ่อครัว
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เพิ่มเติมก็คือ
เพิ่มเติมก็คือ ตำหอยแครงกุ้งสดพี่น้องเนี่ย
ตำ
หอยแครงใส่กุ้งสดน้ำปลาร้าหลายๆเผ็ดคือเก่าพี่น้องรสเด็ดเผ็ดคือเก่า
หอยแครงกุ้งสดพี่น้อง แซ่บ อยากกินพี่น้องมื้อนี้
นี่พี่น้อง ผักเฮาก็มาผักสลัด บัวละพาผักในใบบัวบกพี่น้อง
ใบบัวบกพี่น้องบ่หลายเก็บในตู้เย็นมาใส่คือเก่าพี่น้องอ่ะ
มีแครอทนำพี่น้องข้างนอก ตำเผ็ดๆจะน้ำปลาร้าหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาหอยแครงสดๆเอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจสาวในพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ
เอาลงมืออะไรพี่น้อง เอาใส่หอยแครงก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มากินน้ำกันเด้อลุงป้าน้าอาเมื่อทุกคนเด้อจ้ะมาเนี่ยข้าวเหนียว ปั่นบางไงนี่จำน้ำปลาร้าของ
ข้าวเหนียวพร้อมแล้ว รากเข้มข้นเก้าครับ พี่น้อง กุ้งเห่าตัวมันใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
แบ่งมันขึ้นมา
สุดยอดเลยพี่น้องอยู่นี่ หอยแครงกุ้งสดพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่งแล้วไปเนาะ ตำหอยแครงกุ้งสดแซ่บบ่ ขอโทษคนที่บอกกินดิบเลยเด้อพี่น้องหอยแครงอะสุกแล้วกุ้งย่าง <laughs> สุกดิบผสมกันมัน แรงวัน
สุดยอดอีกแล้วเมนูนี้พี่น้อง
มันนี่บ่มีเส้นเลยพ่อครัว
เนี่ยเส้นแครอทพี่น้อง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้า
บรรยากาศเลยการเลิกงานคือเก่า อากาศเย็นพี่น้อง น้ำแดง
แมงวันตัวใหญ่ๆเนี่ยเบิ่งเบิ่ง จับกินเบิ่งกันนะ จำนะ ละ ตัวใหญ่เห็นไหมเนี่ย
ยุงไหม ปลาร้ากับแมงวันขวงคู่กันพี่น้อง
อืม
พี่น้อง
กุ้งบหลายแล้ว14ตัวเป็น
ครึ่งโลพี่น้อง
จะนายนับมาแล้ว
ตัวมันใหญ่นะพี่น้องตัวนึงก็บ่ได้แล้ว
ภาพบุรพาอะเยอะเหี่ยวแล้วเนี่ย
เด็ด
เผ็ดคือเขา กุ้งตัวบักใหญ่เลย ว่าตัวน้อยเลย อืม หอยตุ้ยๆเนาะ
กินอย่างเดียวเลยพี่น้อง หิวข้าวพี่น้องเอ้ย จัดข้าวจัดข้าวเลย
บอกว่าหิวข้าว มันหรอบ่ข้าว
เครื่องห่อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ แซ่บไปพี่น้อง เมนูนี้สุดยอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าวต่อ
นี่อ่ะ เผ็ดป่ะ คนละโตไป น้ำปลาร้า โอ้โห สดกันไหม ตัวเดียว หมดแล้วพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็หมดพี่น้อง <coughs> อิ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็แต่น้ำปลาร้ากับเครื่องเทศนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เฮาก็จบไปแค่นี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจสาวในพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อ
เผ็ดพี่น้อง
ครับ สวัสดี สบายดี